เพื่อนโดดเลยเหรอ
ตีหนึ่งขวามือ ตีวะหรือว่าตัวตัวเดียว
แต่เดียว
อืม บอท บอทแต่ง ใช่บอทแต่ง โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็รู้ ไปไหนซะแล้วล่ะ
ลงแถวๆใกล้ๆโบสถ์แตก
อืมอ๋อเนี่ยเห็นละ เดี๋ยว
Help!
บักแน่เลย รถบ้านนี้มีไหมเนี่ยเอ้ยมีมี
เพื่อนเอาคืนเนาะ
อ๋อเพื่อนก็โหดเกิน มันได้บอกเธอสองคิวเอง เหมือนมีรถนะ
มันมีสองตี้อ่ะ
Okay. Marked a location.
ลาได้ลา เฮ้ย ภาษา หลบได้ไหมน่ะ กำลังกำลังวิ่งไป กำลังวิ่งอยู่ขาเราสั้นไปนิดนึง นี่ไง วิ่งอยู่ ทำไมถึงไม่ทันทันดิ ทัน มาอันนี้เราได้เตะแล้ว
เราตรงไหนยิงอ่ะบ้านแตกเหรอ เฮ้ยมีร่มลงใหม่ ด้านหลังก็สิ
Watch out! Help! Marked a location.
เบอร์สี่เขาโดนตรงไหนวะนะ ระวังนะ
ถ้าเธอ
ไปไหนวะ เลื่อนตรงนี้นานก็กลัวหลังเข้าอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวเกิน
ยังอยู่นะ
Watch out!
บ้านชุบอ่ะ
Watch out!
อยู่นี่ อยู่เนิน
หลังมา หลังเข้าครับ
Help!
อือหือ
อืม
สองตัวนะ
กระตุก
ไม่น่าออกไปเลย
อ้อมเข้าวงเหรอ บนหัวก็มีตัวซะด้วยดิ อืม เบอร์สามเข้าวงได้ปะเนี่ย ข้างหน้าเรามีตัว
ศพเรายาเยอะไปเก็บศพเรา ด้านบน
กำลังงัดกันอยู่
บนเขามีรถ
ทำไมดีดจังวะปืนอ่ะ
ช่วงเนี้ยที่ mark ที่ mark เหลือง
Marked a
อืม
ด้านบน
location.
ตอนนั้นน่าจะน็อกไปแล้ว เข้าวงไงวะ ข้างหน้ามี ตัวนะ
Watch out!
ตรงบ้านเนี่ย อืม ไม่น่ารอดเลย ไม่น่ารอดตั้งแต่ขับรถแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
จริง
ซ้าย
เออ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพวก อยู่ตรงไหนอะ
ต้นไม้ก้อนหินซ้ายเพื่อนเบอร์สาม
อือหือ เกือบ โอ้โหทั้งข้างบนทั้งซ้ายทั้งขวา โดนทุกทางอ่ะ